อ่าอ่าบอกก่อนดิยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะถ่ายแล้ว <laughs> ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค
ครับ
สำหรับห้องอูดเที่ยเนี่ยนะ อูดสองแปดให้เลยสามคำกูปวดหัว
มันไม่มีใคร
อีแวนน่ะ
อะไรอย่าง
แวน
เฮ้ยไปเร็วไอ้กูไปดิ
พูดแล้วเหรอ
พูดแล้วกูพูดแล้ว
ไอ้มึงพูดแล้ว
อะไรปะเฮ้ยไม่มีเสียงอ่ะ
เขาถ่ายแล้ววิดีโอ
อะไรนะ
ถ่ายถ่ายจะอยู่ถ่ายตั้งนานแล้วเนี่ยถ่ายถ่ายตลอดแหละ
สวยปะล่ะได้มันมันอ่านได้ปะ
มันเป็นวิดีโอ
พูดว่าอะไรอ่ะ รักรักรักพวกมึงเออ
มามามา
เร็วต้องเดินเล่นวายหรือ
เร็ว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 
เร็ว
เร็วเดี๋ยวเมมเต็ม
ไอ้เหี้ยสามคำคิดยากทีข้อสอบมึงคิดได้เป็นหน้า
เอ้ยมึงก็มาก่อนที่จะซ้ำสิ
ซ้ำไม่เป็นไรหรอกมาเหอะ
มึงคิดนานกว่าข้อสอบอีกนะ
คุณว่า เดินหลงลูป
ยากกว่าเรียนอีก
ขอยัดที
เฮ้ยเร็วดิเดี๋ยวเมมเต็ม
เฮ้ยมึงเร็วๆเดี๋ยวเมมเต็มมัน
เร็ว
เฮ้ย
มามามาแล้วมาแล้ว เอส เอ็น พี
กูอยากมีแฟนมั้งอ่ะ
เกินเกินเกินเฮ้ยมาเร็วๆเดี๋ยวเมมเต็มจริงๆมันมีแค่แปดกิก
เอาเอาเร็วดิ
เฮ้ยอย่าคิดมากพวกมึงอ่ะ
เร็วๆขอยัดทีไปแล้วให้สามทีดิ
ให้สี่
มันยากไหน
กูไม่เข้าใจว่ามันยากตรงไหน
เฮ้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมาเร็ว
เฮ้ยมึงอย่าคิดลึกสิอย่าคิดเยอะ
แตกดังปัง
น้ำกระจาย
ปากพอดี
เสียงดังด้วยนะ
คือน้ำกระจายเต็มหน้ากล้องเลย
ไปเลยอีบี้บอกว่ายากกว่าเรียน
แม่งใส่เต็มที่เลยอ่ะ
เอามาแล้วปุ๊บปุ๊บมาเลยมา
ไอ้กูคิดว่าซ้ายขวาชิดก็ได้แล้ว
เออมึงมึงไปพูดดิซ้ายขวาชิด
ไปนะ
ซ้ายขวาชิด
เอานะซ้ายขวาชิด
สวยเลิศเวอร์
มาแล้วมาแล้ว
ใช้กูแล้ว
คนนี้เดินดิคิดถึงมากจบเหมือนกันจบแล้วค่ะจบแล้วเว้ยรับออก
อีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เด็กอทง
อย่างนี้ด้วยอ่ะ
เด็กอทงอ๋อทำไมต้องมาเป็นคู่วะ ไปกันจิว
มึงมึงมาคนเดียว
เฮ้ยมึง
อะไรอะบอกอะไรเนี่ย
เอายังไง เอาไว้
แพ็กเกจเลยเหรอ
อะไรอะ ก็มึงก็พูดดิคิดไม่
กูถ่ายแล้ว
คิดไม่ออก
ไปถ่ายแล้วอะ
เอาอะเอาไปออก
แล้วทำไมไม่พูดอะ
มึงก็เอาอะ
อะไรกูจะทีไปแล้ว
โสด
เฮ้ยแฟนต้องแบบ
กูฟินแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ดิ
จบแล้วเออ ก็ตามนั้นอ่ะ
ยังโสดอยู่
รักเพื่อนครับ
จริงใจสละ
ตัวเต็มกล้องอ่ะ
มันยังจบ
อะอะไรนะอะไรนะเดี๋ยวอะไรนะ ไปมึงไปจบอีกรอบนี้
ไหนเวนมึงสามคำจบไปแล้วนะคะวันนี้คำไหนโดนใจที่สุดแตกกระจายเหี้ยอะไร
ใครวะ
ไม้กับพี่น้ำ
แตกดังปัง
เอออะไรน้ำกระจาย